เขาเจ้าไล่นก เดี๋ยวสิเอาน้ำมาไว้ แก่นจ้ะ แม่อันนี้ก็บ่แม่น ฮากบักขามอีกติฮะนี่ เห็นบ่ ฮากบักขามอีกแล้ว สองหลุมนี่เจอแต่ฮากบักขามเลย อันนี้ขุดได้นิดเดียว เจอเลย <laughs> ไปต่อบ่ได้เด้อนี่ ใกล้สิพอชั่วโมงแล้ว อ้อมช้อยสิปิดไลฟ์ด้วยภาพ ตะเว็นตกดิน แบบสวยๆ ขอบคุณ สาวออนบ้านนา ขอบคุณเจ๊ติ๊ก ไปทั่วไทย ที่เขามาให้กำลังใจ เนาะจ้า แล้วก็ ผู้ใดที่ผ่านเข้าไปเข้ามา เบิ่งย้อนหลัง ผ่านเข้ามาเห็นไลฟ์นี่ ก็ขอขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจ น้ำไฮ่นี่บ่หลายก็เลยภาพก็เลยออกมาบ่สวยปานใด อ้อมช้อยทดสอบไลฟ์ เพิ่งจะไลฟ์ได้จ้ามื้อนี้ ก็เลยไลฟ์ลองเบิ่ง ขาดตกบกพร่องก็ขออภัยเด้อจ้า แล้วก็บ่ทันได้รู้ว่าต้องเฮ็ดจั่งใด ต้องกดอิหยังไปจั่งใดจั่งใดแหน่เด้อพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ <laughs> อ้อมช้อยหาหม่องปิดไลฟ์บ่ทันพ้อ <laughs> ว่าสิจบไลฟ์ แต่หาหม่องปิดไลฟ์บ่ได้ บ่เห็น ไสน้อพี่น้องเอ้ย หันมาเบิ่งเจ้าของกัน ปิดไลฟ์หม่องใดน้อเนาะพี่น้อง